ทีนี้ในทุกวิธีเนี่ยที่พอเราวันแรกเราเน้นเรื่องนอนแล้วนะคะแล้วก็รักษาแผลจาก1วันถึง1อาทิตย์น่ะเราก็อยากให้คอยระวังเรื่องของการติดเชื้อในบรรดาแผล4วิธีเนี้ยอันที่เราก็ต้องกลัวมากที่สุดก็คืออันที่แผลเปิดกว้างที่สุด นั่นก็คือ PRK เพราะฉะนั้นต้องสังเกตอาการดีๆถ้ามีอาการเจ็บหรือมัวผิดปกติหรือมีขี้ตาเนี่ยนะให้มาก่อนนัดเลยพวกนี้อันนี้ก็เป็นทรายของการอักเสบที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ใน1อาทิตย์เนี่ยเราต้องระวังเรื่องของการอักเสบเพราะฉะนั้นยาที่ใช้ก็เป็นยาแก้อักเสบเป็นหลัก แล้วก็ความชุ่มชื้นอันเกิดจากน้ำตาเทียมแล้วก็เรื่องของการหายของแผลด้วยนะคะ เลี่ยงน้ำก็คือต้องไม่โดนน้ำเลยเพราะเราควบคุมความสะอาดไม่ได้เพราะฉะนั้นน้ำที่เราจะอนุญาตให้โดนก็คือยาเท่านั้น คือยาแก้อักเสบกับน้ำตาเทียมเท่านั้น แม้แต่การล้างหน้าเองแล้วก็ใช้วิธีเช็ดเอา นะคะ แล้วก็เหงื่อก็ไม่ให้โดนเพราะฉะนั้นเราไม่ให้เล่นกีฬาเลยภายใน1อาทิตย์ ใครที่มีเหงื่อเยอะก็ต้องจัดการกับมันให้ได้ต้องคอยไม่ประมาทกับเหงื่อ การทำกับข้าวที่มีแอโรซอลที่มีไอน้ำ ผัดทอดที่ฟุ้งๆอาหารที่มี กลิ่นหรือความแสบตาเป็นพิเศษเช่นหอมหรือพริกการแต่งหน้าในผู้หญิงหรือการเข้าไปเลเซอร์ฉีดโบท็อกหรืออะไรก็ตามที่จะทำให้น้ำเข้าตามันอาทิตย์นี้เลี่ยงได้เลี่ยงก่อนนะคะ ตอนนอนเนี่ยเราจะต้องมีการปิดฝาครอบตาให้ทำไมต้องใช้อันนี้เพราะอะไรคะ
เพราะว่า เนื่องจากว่าการนอนเนี่ยบางทีเราพลิกไปพลิกมาหรือว่ามือปัดไปปัดมาเนี่ยอาจจะเผลอปัดโดนตาหรือบางคนอาจจะเผลอขยี้ตาโดยไม่รู้ตัวใช
ค่ะ เรากลัวการขยี้ตาทีนี้วิธีที่เรากลัวที่สุดเลยคือวิธีที่มีแผลเปิดได้อะคือที่มีแฟลปนะ
่ แผลเปิดใช่ค่ะ